ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นคนรักของคุณคะ ใครที่อยากเข้ามาเป็นคนรักของคุณคะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักดีนะคะ บางคนเป็น คนในที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าเป็นคนสายงานเดียวกัน อยู่แวดล้อมเดียวกัน หรือเป็นหัวหน้าคุณก็ได้นะคะ เป็นผู้บริหาร <laughs> เป็นผู้จัดการ เป็นระดับหัวหน้า เป็นระดับตำแหน่งใหญ่โตนะคะ คนที่เขา เฝ้าแอบมองคุณอยู่นะ เขารักและปรารถนาคุณมากค่ะ King of Wands โอ้โห เป็นคนไฟแรงมากๆ คนที่ไม่ค่อยพูด คนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้แสดงตัวให้คุณได้รู้เลยว่า เขา แอบชอบคุณอยู่ มันแอบจริงๆนะ สี่เหรียญเนี่ย เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองคุณอยู่ไกลๆ เป็นคนที่เป็นห่วงคุณ เป็นคนที่ อยากที่จะทนุถนอมคุณจริงๆอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณน่ารัก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่เขาชอบอ่ะ ไม่ว่าคุณจะยังไงก็ตามนะ รักไปแล้วชอบไปแล้วนะคะ คนคนนี้กอดเก็บความรักของคุณไว้ น่าจะนานสักพักแล้วนะคะ อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบสิ คนคนนี้เป็นใคร เป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณ เป็นคนในที่ทำงานของคุณ หรือเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกัน หรือเป็นคนที่ทำอะไรที่สายงาน เดียวกัน หรือเป็นคนที่มีบุคลิกความชอบอะไรสักอย่าง เหมือนกันหรือคล้ายกัน แทบจะเหมือนกันเลยเนี่ย จริงๆนะ หรืออาจจะเป็นคนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า ที่เขาอยากจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณนะคะ คนคนนี้รู้สึกรักและหวงแหนคุณอยาก กลับมาคืนดีนะคะ ในกรณีที่เป็นคนเก่า แต่ ถ้า ไม่เคยรู้จัก หรือว่าไม่เคยคบกันเลยเนี่ย เป็นคนที่วนเวียนในชีวิตคุณนั่นแหละค่ะ หรือเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรักๆเลิกๆ ตอนนี้งอนกันอยากจะง้อ <laughs> นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานหนึ่งใบนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ จริงๆแล้วเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้โห เป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณนั่นแหละ คุณรู้จักกันแล้วนะคะ เป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ บางคนเป็นคนเก่านะ อยากกลับมาง้อขอคืนดีมากๆ อยากขอโอกาส นะคะ หรือถ้าใครยังไม่เคยคบกันก็คือ คนที่อยู่ในแวดล้อมคุณนั่นแหละ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่ทำให้เขาสบายใจ คุณคือน้ำทิพย์ชโลมใจของเขานะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขเนาะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยคบกันเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วรู้สึกเย็นกายเย็นใจ คำพูดของคุณช่างเยียวยาจิตใจเขาเหลือเกิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือคุณเป็นคนที่ทำให้เขาได้ คิดอะไรใหม่ๆคิดใหม่ทำใหม่คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง เขาให้ดีขึ้นน่ะอาจจะเป็นคำพูดของคุณถ้าคุณอยู่ แวดล้อมเดียวกันที่ทำงานเดียวกันหรืออะไรที่มันเป็นสายงานเดียวกัน หรือมาพบมาเจอกันด้วยความชอบอะไรบางอย่างที่เหมือนกันนะคะเขารู้สึก ปลาบปลื้ม <laughs> ต้องใช้คำนี้ ปลาบปลื้มในตัวคุณแล้วเขารู้สึกว่า คุณทำให้เขาใจเย็นลงคุณทำให้เขาเป็นคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดีขึ้นนะคะให้เขาใจเย็น ที่คนลักษณะนี้แหละค่ะที่แอบรักแอบชอบคุณและอยากจะได้คุณมาเป็นแฟนมาเป็นคนรักมาเป็นคู่ครองนะคะ